สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมา ติดตาม ผลทุเรียนที่ใช้น้ำประปาของผมนะครับ นี่ Ep3 นะครับ โตก็ เริ่มโตแล้วครับ นี่ทุเรียน ใช้น้ำประปานะครับท่านผู้ชมตอนนี้ สูงใหญ่แล้วครับ แตกยอดดีครับ ตรงขาผมก็ได้ทำการ เสริมรากไว้ครับ ผมใส่ไว้3ขาเลยครับท่านผู้ชม นี่ก็ ติดแล้วครับเนี่ย มีหอยมา1ตัว ทำการเสริมรากไว้ครับ นี่ก็ติดแล้วครับ นี่ครับ ตอนนี้ยอดหักครับ ตัดไม้แล้วไม้ล้มทับเลยยอดหักครับ นี่ครับ ตรงนั้นก็จะทำการปลูกใหม่ครับ เดี๋ยวรอรถแมคโครครับ